And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
ครับผมสวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับเก่งอนุชิตลีธนศักดิ์สกุลนะครับบริษัทอู่รุ่งเรืองบริการหนึ่งศูนย์หนึ่งจำกัดนะครับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะครับมาชมนะครับ Toyota Vigo นะครับ สองจุดห้า Turbo คันนี้นะครับทำการตกแต่งนะครับกระบะดั้มแล้วก็ set up ช่วงล่างแล้วก็ตกแต่งตัวรถให้พร้อมใช้งานมีความโดดเด่นอย่างไรบ้างเราไปชมพร้อมๆกันนะครับผม ครับผมก็เริ่มต้นจากตัวรถนะครับคันนี้เราได้ทำการนะครับทำสีใหม่นะครับทั้งคันนะครับด้วยสีระบบ ทู เค แห้งช้านะครับจากบริษัทอู่รุ่งเรืองบริการหนึ่งศูนย์หนึ่งจำกัดของเรานะครับด้วยระบบการพ่นและก็การอบสีที่ได้รับมาตรฐานนะครับเรามีห้องพ่นห้องอบสีเป็นอย่างดีนะครับสำหรับการทำสีของเรานะครับผมแล้วก็ทำการตกแต่งนะครับลวดลายสติกเกอร์ออกแบบตามความชื่นชอบของลูกค้าได้ทุกแบบทุกสไตล์โดยทีมช่างกราฟิกดีไซน์ของบริษัทเราเองนะครับผมตรงนี้เดี๋ยวเรามาชมตัวกระบะดั้มก่อนเลยนะครับอันดับแรกนะครับจุดไฮไลท์เด่นสำคัญตัวกระบะดั้มคอกสูงหรือทรงสูงของเรานะครับมีความโดดเด่นอย่างไรนะครับตัวนี้คือสเปคมาตรฐานของเรานะครับคือความยาวของตัวกระบะนะครับจะยาวอยู่ที่สองเมตรห้าสิบเซนนะครับแล้วก็มีความสูงอยู่ที่แปดสิบเซนนะครับผมแล้วก็รั้วตัวนี้เป็นรั้วสี่ราวนะครับสามารถถอดออกได้ทั้งสามด้านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายด้านขวาและด้านหลังนะครับผมแล้วก็ความกว้างของพิกัดตัวกระบะดั้มของเรานะครับตัวนี้จะอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบหกเซนนะครับผมเราจะไปชมด้านล่างกันบ้างนะครับกระบะดั้มของเรามีอุปกรณ์อะไรยังไงบ้างในตัวใต้กระบะนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกนะครับอย่างทุกคันของเรานะครับปุ่มใช้งานของเราก็จะใช้ง่ายนะครับไม่ยุ่งยากนะครับมีปุ่มอัพกับปุ่มดาวนะครับตัวนี้สามารถที่จะกดขึ้นได้ง่ายได้นะครับผมอ่า
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
โอเคเลยนะครับแล้วเรามาชมตัวชุดดั้มของเรานะครับตัวนี้คือชุดตัวขับกำลังนะครับเริ่มต้นที่ตัวมอเตอร์ power pack ตัวนี้นะครับเป็นมอเตอร์ที่เรานำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับโดยบริษัทของเราที่นำเข้ามาเองแล้วก็การันตีให้ลูกค้านะครับสองปีเต็มหรือ ห้าหมื่น กิโลนะครับ set up ให้ match กับตัวชุดกระบอก dump ตัวนี้นะครับที่เราได้คำนวณแล้วก็ออกแบบให้ match กันจริงๆนะครับคือแกนความโตของเราก็คืออยู่ที่ห้าสิบมิลนะครับแล้วก็ดีไซน์ของตัวช่วงเฟรมคัสซี dump ตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าเป็นเอกลักษณ์ของทางบริษัทอู่รุ่งเรืองบริการหนึ่งศูนย์หนึ่งจำกัดของเราแต่เพียงผู้เดียวนะครับที่ได้ดีไซน์และก็ออกแบบโดยวิศวกรของเราเองนะครับผมตรงนี้บอกได้เลยว่าแข็งแรงและก็ใช้ได้ทนทานแน่นอนนะครับผมแล้วก็จุดเชื่อมต่างๆตรงนี้คือเราใช้ระบบเชื่อมที่ทันสมัยนะครับโดยตู้เชื่อมของเราเป็นตู้เชื่อม ซี โอ ทู ทั้งระบบนะครับแล้วก็การตัดเหล็กทุกอย่างนะครับการเข้าเหล็กทุกอย่างคือเราจะใช้ระบบตัดจาก ซี เอ็น ซี มาทั้งหมดเลยนะครับผมโดยเครื่องตัดที่ได้ถูกออกแบบมาอย่างมาตรฐานนะครับที่ทำงานกับกระบะดั้มของเราโดยตรงนะครับผมครับผมสำหรับช่วงล่างคันนี้เป็นเพลาเดิมนะครับสามารถรับน้ำหนักอยู่ประมาณสามตันนะครับโดยการ set up ช่วงล่างก็คือจะมีล้อนะครับยางนะครับขนาด สองสองห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า ซี นะครับแล้วก็กระทะล้อนะครับแบบผ่านะครับตัวนี้จะมีความกว้างพิเศษสามารถรองรับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นได้นะครับผมแล้วก็จุด set up ตัวแหนบนี่ก็สำคัญนะครับตัวนี้คือเราได้ทำการ set up ไว้แหนบไม้คานทั้งหมดสามตัวนะครับตัวนี้ตัวที่หนึ่ง สอง สามนะครับผมครับผมแล้วก็มาตัวจุดรับน้ำหนักที่ช่วยรองรับน้ำหนักในการบรรทุกและก็การเข้าโค้งนะครับก็จะมีตัวโช้คนะครับที่เป็นโช้คขนาดใหญ่กว่า standard อีกหนึ่งคู่นะครับที่ทำการติดตั้งลงไปสำหรับรถคันนี้นะครับครับผมเดี๋ยวเราจะมาเอาตัวชุดไฮดรอลิก dump ลงให้ดูนะครับว่า dump ของเรานะครับขึ้นเร็วลงเร็วนะครับไม่ช้าอย่างแน่นอนนะครับอ่า
Number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my
โอเคก็เป็นการลงกระบะดั้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูไฮไลท์อีกตัวหนึ่งครับตัวชุดช่วงล่างของคันนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเรา set up ระบบแหนบไปแล้วนะครับก็จะมีชุดตรงเตงนะครับที่เป็นชุดตรงเตงสำหรับอัดจระบีได้นะครับตรงนี้นะครับเพื่อให้มีบรูทตรงเตงที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็สามารถที่จะอัดจระบีได้ด้วยนะครับพร้อมกับตัวท้ายนะครับตัวนี้ก็คือเป็นชุดลากจูงนะครับสามารถที่จะขนย้ายสาลี่นะครับที่จะลากรถเยียวไปได้หรือรถไถเดินตามไปได้ด้วยนะครับผมตรงนี้เป็นชุดหัวลากสลักบอลสองระบบมีทั้งลากหัวบอลแล้วก็ลากแบบสลักได้นะครับผมตรงนี้คือเราติดตั้งให้ลูกค้านะครับไป เป็นที่เรียบร้อยนะครับครับผมเสร็จแล้วเรามาชมภายในตัวรถมือสองนะครับภายในห้องโดยสารนะครับที่เป็นรถมือสองที่เราได้ทำการจัดจำหน่ายให้กับลูกค้านะครับซึ่งลูกค้าสั่งจองไว้ตั้งแต่รถยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเป็นรถ standard ที่เราซื้อเข้ามาแล้วก็ตรวจเช็คเข้ามาว่ารถคันนี้มีความพร้อมที่จะใช้งานได้อีกยาวนานนะครับหนึ่งละรถไม่มีอุบัติเหตุรถไม่ได้ชนมาแล้วก็เครื่องดีเกียร์ดีแล้วก็ผ่านการตรวจเช็คจากบริษัทอู่รุ่งเรืองบริการของเราโดยช่างผู้ชำนาญงานเฉพาะทางไม่ว่าจะเป็นช่างช่วงล่างช่างเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ช่างสีนะครับแล้วก็ช่างต่อกระบะดั้มนะครับเราแบ่งเป็นแผนกและก็แผนกเก็บทำความสะอาดเพื่อจะเตรียมตัวส่งมอบให้กับทางลูกค้าที่ไว้วางใจจากบริษัทอู่รุ่งเรืองบริการของเราได้ผลิตรถให้กับลูกค้าเพื่อไปใช้งานในกิจการของท่านนะครับเดี๋ยวเราไปชมภายในนะครับว่าในห้องโดยสารในห้องเครื่องนะครับว่ามีความสวยงามแล้วก็เรียบร้อยเพียงใดนะครับที่จะเตรียมส่งมอบให้กับลูกค้าเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันนะครับผมอย่างเช่นนะครับเบาะอย่างนี้นะครับตัวเบาะเราก็ได้ทำการตรวจเช็คนะครับหากมีรอยการชำรุดนะครับเราก็จะทำการหุ้มแล้วก็เก็บงานให้ใหม่นะครับแล้วก็พรมพื้นต่างๆนะครับถ้าไม่ดีเราก็ทำการตรวจเช็คแล้วก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับผมเดี๋ยวเราไปชมด้านนั้นกันบ้างครับด้านซ้ายนะครับผมครับผมอย่างแผงนวมประตูอย่างนี้ครับ สีสันก็ต้องดูใหม่นะครับคอนโซลคอนโซลอย่างนี้นะครับก็ต้องอยู่ในสภาพที่เหมือนใหม่หน่อยนะครับผมก็คือเราทำการเก็บแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็ดูแลเคลือบน้ำยาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับวิทยุตรงนี้นะครับถ้าไม่ดีนะครับเราก็จะทำการเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับผมอ่าเสร็จแล้วเราก็จะดูพวกอุปกรณ์นะครับจำเป็นนะครับอย่างเช่นตัวไฟอย่างนี้ครับ เราก็ทำการตรวจเช็คทุกจุดเลยว่าจะมีความพร้อมการใช้งานไหมนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในห้องเครื่องกันบ้างนะครับผม โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาชมในห้องเครื่องกันบ้างนะครับอย่างตัวรถที่ผมบอกนะครับเราจะคัดตัวรถที่มีสภาพสมบูรณ์นะครับอย่างเช่นตัวฝากระโปรงนี่ยังเป็นฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับจะมีสัญลักษณ์ของโตโยต้าแปะอยู่แล้วก็มีรอยตะเข็บนะครับของฝากระโปรงที่ยังอยู่เป็น standard นะครับผมแล้วก็ตัวคานหม้อน้ำตัวนี้นะครับที่ผมบอกไปก็คือสติกเกอร์นะครับมีความเป็นเอกลักษณ์ของเดิมๆนะครับจากโรงงานมายังอยู่ครบถ้วนนะครับครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบเครื่องยนต์นะครับหรือระบบช่วงล่างนะครับเราทำการตรวจเช็คให้ใหม่หมดทุกจุดเลยนะครับเพื่อให้เกิดความพร้อมในการใช้งานนะครับรถมือสองของบริษัทอู่รุ่งเรืองบริการของเรานะครับจัดจำหน่ายโดยบริษัทรุ่งเรืองออโต้คาร์หนึ่งศูนย์หนึ่งจำกัดของเรานะครับผมหากท่านผู้ชมท่านใดนะครับอยากสอบถามก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามเรามาได้ทางช่องทางเพจนะครับ Facebook นะครับหรือช่องทางทาง YouTube หรืออยากจะกดโทรหาผมเองได้เลยนะครับเบอร์โทรเราจะขึ้นทางหน้าจอให้ทั้งสองเบอร์ก็เป็นเบอร์ผมเองนะครับที่จะตอบคำถามให้กับลูกค้าที่สงสัยหรือเกิดความต้องการอยากสั่งจองสั่งซื้อนะครับทั้งรถใหม่และรถมือสองก็สามารถติดต่อผมได้เองเลยนะครับเก่งอนุชิตลีธนศักดิ์สกุลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิป Toyota Vigo สองจุดห้า เทอร์โบคันนี้นะครับที่ผมได้มารีวิวนะครับหลังจากการทำเสร็จแล้วก็เตรียมส่งมอบให้กับลูกค้านะครับคันนี้ขายไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมคันนี้เลยไม่ได้แจ้งราคานะครับผมหากมีรถคันไหนสวยๆรถคันไหนหล่อๆเดี๋ยวผมเอามาลงให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ